ห้องเรียนออนไลน์ ชั้นอนุบาล1/1 สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูคอสเหมือนเดิมนะคะ ในหน่วยที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือ หน่วยการคมนาคม เรื่องการคมนาคมทางอากาศนะคะ เด็กๆไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็ยังคงเรียนหน่วยคมนาคมเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้เราจะเรียน การคมนาคมทางอากาศ เด็กๆอยากทราบไหมคะว่าการคมนาคมทางอากาศหมายถึงอะไร การคมนาคมทางอากาศ หรือการขนส่งทางอากาศหมายถึง การลำเลียงคน สัตว์ และสิ่งของจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง โดยใช้ยานพาหนะที่เคลื่อนที่ในอากาศ รวมไปถึงการเดินทางของมนุษย์โดยทางอากาศ แล้วเด็กๆอยากทราบไหมคะว่า ยานพาหนะที่ใช้ในการขนส่งทางอากาศมีอะไรบ้าง งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ เครื่องบินชนิดต่างๆ เฮลิคอปเตอร์ บอลลูน จรวด และยานอวกาศ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้การคมนาคมทั้ง3ทางไปแล้ว ได้แก่ ทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ วันนี้คุณครูก็มีเพลงมาฝากเด็กๆ1เพลงนะคะ ให้เด็กๆได้เคลื่อนไหวร่างกาย ออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงกันนะคะ งั้นเราไปฟังเพลงกันเลยค่ะเด็กๆ
การเดินทางไปที่ต่างๆ ต้องใช้ยานพาหนะพาไป ทางบก รถยนต์รถไฟลอยฟ้ารถไฟใต้ดิน ทางน้ำเราใช้เรือพาไป เรือล่องเร็วไวในแม่น้ำลำคลอง ทางอากาศเราไปเครื่องบิน รวด เร็วทันใจและปลอดภัย ทุกเส้นทางคือการคมนาคม การเดินทางไปที่ต่างๆ ต้องใช้ยานพาหนะพาไป ทางบก รถยนต์รถไฟลอยฟ้ารถไฟใต้ดิน ทางน้ำเราใช้เรือพาไป เรือล่อง เร็วไวในแม่น้ำลำคลอง ทางอากาศเราไปเครื่องบิน รวดเร็วทันใจและปลอดภัย ทุกเส้นทางคือการคมนาคม
ออกกำลังกายกันมาหมดแรงแล้ว เด็กๆพักให้หายเหนื่อยก่อนนะคะ แล้วอย่าลืม
เด็กๆก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ อย่าลืมทำการบ้านมาส่งคุณครูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ